มาดูสี่หนุ่มกันดีกว่า คุณผู้ชมค่ะสี่หนุ่มเนี่ยนะคะ
F4
F4 ใช่เขาได้ไป meeting ที่ญี่ปุ่นกับดาราแฟนคลับหลาย
ค่ะ
ๆ คนเลยนะคะแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์สื่อด้วยที่ต่างป่ระเทศเนาะก็มีหลายเล่มแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแบบไปทัวร์ต่างประเทศแบบอีกหลายประเทศเลยประเทศแรกก็น่าจะเป็นอินโดนีเซีย
นี ค่ะ โอ
แล้วก็จะไปอีกห้ลาย ๆ ประเทศเลยอ่ะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ครับดีใจครับดีใจจริงๆ พวกเราเพิ่งไป จบที่โชว์ญี่ปุ่นมาครับก็สี่คนเหมือนกัน แล้วก็มีพี่ๆคนอื่นด้วยแต่ว่างานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เรามาเจอกันครับโอ้สนุกมาก
จริง ตื่นเต้นครับพวกเราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกครับ
นะ
ก็จริงๆเรามีหลายๆ สัมภาษณ์หลายๆนิตยสารที่ได้ไปร่วมทำที่ญี่ปุ่นในวันนั้นครับแต่ว่ายังไม่ได้ วางเขาเรียกนะวางแผนอะไรครับก็เดี๋ยวรอติดตามได้ครับใช่ครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราจะมีเป็น Shooting Star Asia Tour ครับผมซึ่งประเทศแรกเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่อินโดนีเซียจาการ์ตาครับ
ครับ
15 ตุลาคมนี้แล้วก็ยังมีอีกทั้งหมดรวมทั้งหมดมีทั้งหมด
ครับ
9 ประเทศครับผมก็ติดตามกันได้ครับใช่ครับก็เดี๋ยวแต่ละประเทศเราจะมีความพิเศษแตกต่างกันแน่นอนครับยังไงก็ติดตามกันได้เลยครับ
จริงๆพวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยแบบว่าได้ไปหลาย ๆ ประเทศด้วยกันทั้งสี่คนเนี่ยครับก็เราก็คงเตรียมตัวเต็มที่แล้วก็เตรียมโชว์เต็มที่ครับ
ชอบเลยอะแต่ละคนอะมีใครบ้างนะพี่มีพี่ไบร์ทพี่วินนะคะ
ไบร ท์วิน
แล้วก็มีพี่ดิว แล้วก็มีพี่นานี
นานี้อุ้ยเรียกเขาพี่เลยเหรอ
เรียกพี่แล้วอยากเป็นน้องสำหรับเขา
คือน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นน้องหนูอีกนะ
แม่ หนู 20
รุ่ นหลานอะ
เออหนู 20
รุ่นหลานเลยถ้าหนูลดอายุ20 4 F4 นี่น่าจะอายุประมาณ12
โอ้เอ็นดูอ่ะก็อยากเป็นแบบว่าน้องในสายตาพี่เขา
จริง
แต่ละคนก็น่ารักมากโดยเฉพาะพี่ไบร์ท
จริง จริงหล่อทุกคน
ไบร์ทรักมากเลยหลงเลยจริง
หล่อทุกคนน่ารักทุกคนนะ